กันต่อที่คอลัมน์คนดลใจในวันนี้นะคะ จะนำเสนอเรื่องราวของเอกปวีณ นิลรัตน์ค่ะ เป็นเภสัชกรนะคะ แต่ว่าหลงไหลเรื่องของการเขียนหนังสือสารคดีเชิงท่องเที่ยว
อืม
แล้วก็ล่าสุดนั้นคุณเอกปวีณนะคะ ก็ได้ไปยังตอนเหนือสุดของอินเดียค่ะ แล้วก็ได้มีการนะคะมารังสรรค์เป็นผลงานที่น่าสนใจติดตามในคนดลใจค่ะ
ทุกประสบการณ์การเดินทาง นอกจากจะได้ความเพลิดเพลินใจ ได้เห็นโลกในอีกมุมที่ไม่คุ้นชินแล้ว หมุดหมายสำคัญของการแบกเป้ตะลุยเที่ยว คือการได้ใช้เวลาละเมียดละไมกับความคิดของตัวเองมากขึ้น เอกปวีณ นิลรัตน์เภสัชกรผู้หลงรักการเดินทางเล่าว่า ทุกคนสามารถเป็นนักเขียนได้ หากมีวัตถุดิบทางความคิด และชั้นเชิงการเล่าเรื่อง มงกุฎอินเดียคือหนังสือเล่มล่าสุด ที่เจ้าตัวเก็บเกี่ยวแง่งามแรงบันดาลใจ มาเล่าผ่านตัวอักษร และภาพวิวทิวทัศน์สู่ผู้อ่าน แม้ไม่ได้ยึดอาชีพนักเขียนโดยตรง ทว่าทุ่มเทกับงานเขียนทุกเล่ม ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ไม่เคยย่อท้อ ขอเพียงได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆ สู่หนอนหนังสือ
ผมอ่านหนังสือสารคดีท่องเที่ยวมาตั้งแต่เด็กอ่านมา ตามนิตยสารในห้องสมุดของโรงเรียนอย่างเงี้ยครับ ก็อ่านมาเรื่อยๆก็เก็บประสบการณ์แล้วก็เป็นคนชอบเดินทางท่องเที่ยวด้วย ก็พอได้เดินทางเยอะขึ้นได้อ่านเยอะขึ้นก็ทำให้ อยากลองเขียนเองบ้าง คือขั้นตอนของการทำหนังสือเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างนานถ้าท้อไปตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะไม่มีหนังสือได้เขียนหนังสือหรืออะไรออกมาแต่ที่ยังคงเขียนได้ทุกวันนี้เพราะคิดว่า เรามีความสุขกับการเขียน
การเดินทางบนดินแดนเหนือสุดของอินเดีย นับว่าได้สัมผัสประสบการณ์ครบถ้วน ทั้งแง่มุมที่ทำให้รู้สึกแย่ ไปจนถึงความประทับใจในวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนพื้นถิ่น
ภายในประเทศหนึ่งเนี่ยมันมีวัฒนธรรมย่อยๆไปอีกเยอะอย่างที่ได้ไปมาเนี่ยก็ไปแคชเมียร์แล้วก็ลาดัก ในขณะที่แคชเมียร์นะครับจะมีวัฒนธรรมคล้ายกับทางด้านปากีสถาน เป็น นับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่ แต่ลาดักเนี่ยจะเป็นศาสนาพุทธนิกายมหายานซึ่งคล้ายกับทางทิเบตแล้วก็มีพื้นที่ติดกับทิเบตติดกับทางจีนด้วยครับ ตั้งใจไปที่ลาดักอะครับเคยอ่านหนังสือพบแล้วคิดว่ามันเหมือนดินแดนในฝัน ที่ผู้คนนับถือศาสนาพุทธมีจิตใจดีงามแล้วก็ไม่ยึดติดกับ สิ่งใหม่ๆไม่ยึดติดกับเงินไม่ยึดติดกับอะไรเงี้ยครับ การเดินทางช่วยทำให้เราเปิดกว้างมากขึ้นมากกว่าครับก็คืออย่างไม่ว่าเจอปัญหาอะไรหรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้เรายอมรับเรียนรู้แล้วก็ยอมรับว่า ก็ มันก็เป็นปัญหาแล้วมันก็จะผ่านไปครับอย่างอินเดียก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของพวกแท็กซี่โกงราคาเรียกค่าทิปหรืออะไรประมาณนี้ครับ แต่จริงๆแล้ว พอกลับมาแล้วมันก็จะเป็นเรื่องเล่าที่สนุกที่ตลกมากกว่าที่จะไป เครียดกับเรื่องนี้ครับ
การเดินทางไม่สำคัญเท่าเรื่องราวที่พบสบตาระหว่างทาง แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือ เมื่อสิ้นสุดการเดินทางแล้ว เราได้อะไรจากสิ่งที่ไปเยี่ยมเยือน และนำมาต่อยอดการใช้ชีวิตอย่างไร